ม่วงเก้าแปดหกหนึ่งเก้าครับม่วง
หนึ่งเก้าดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับก็ เป็นขบวนสุดท้ายของเวรป้ะป๊านะครับก็ขบวนเก้าแปดหกมาสายเลยวันนี้นะครับมาเก้าโมงกว่า ก็
เก้าแปดหกผ่านมาแล้วเก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดเจ็ดลงมาท้ายขบวนเรียบร้อยครับ
มารับห่วงนะครับจากขบวนรถนะครับขบวนเก้าแปดหก มีขบวนสินค้าครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชม นะครับก็อย่าลืม นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ด้วยครับ ก็อยู่ที่ สถานีครับก็มีการก่อสร้างรางคู่ ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ออกเวรนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายพระเอกหน่อย